ก็จะแนะนำนะคะจับคู่กับผ้าถุงรหัส เอ สิบสอง เลยค่ะ วันนี้ดาใส่อยู่เป็นรหัส เอ สิบสอง นะคะ อ่า นี่สีฟ้า อันนี้คือชุดสีฟ้าค่ะลูกค้า เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้เลย ตัวเสื้อนะคะ รหัสทอทานขอไข่ศูนย์หนึ่ง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวผ้าถุง หกร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานทออัดกาวเรียบร้อยแล้ว สวมใส่ได้เลย เอวได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบหก เลยนะคะ ความยาวของตัวผ้าถุง สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ นางแบบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ใส่พอดี ด้าใส่อยู่คือสีเทานะคะ สีเทาจะบอกว่าใส่ง่ายมากๆนะคะ สีเทานะ สีเทานี่คือใส่ง่ายมากๆ ใส่คู่กับผ้าถุง เอ่อ กับเสื้อได้หลายโทนมากๆนะคะ สำหรับสีที่เราใส่นะคะ แล้วก็นอกจากสีฟ้าน้ำทะเล สีเทาแล้วเนี่ย ก็จะมีสีแดงนี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ เพื่อขอดูสินค้าเพิ่มเติม หรือว่าดูไอเดียการแต่งตัว หรือว่าการ match สีเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถ เอ่อ พูดคุยกับดาได้นะ ลงไลน์แล้วดาจะเป็นคนตอบตอบคำถามเองนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถโทรมาคุยกับดาได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองอำพันนะคะ เหลืองอำพันเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้ match กับสีฟ้าได้ match กับสีเหลืองได้นะคะ เพราะว่าตัวลายดอกเขาจะมี เอ่อ ดอกที่เป็นประกายดอกฟ้าๆแบบนี้ค่ะ ก็จริงๆสามารถ match แบบนี้ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีดอกที่เชื่อมโยงกันเป็นสีฟ้า ก็จะทำให้ดูแบบมีความแบบว่าเชื่อมโยงกันสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เอ่อ หกร้อยห้าสิบ บาท รหัส เอ สิบสอง นะคะ มีเทาที่เราใส่นะคะ เทาจะเป็นปักดอก เอ่อ สีชมพูนะคะ ส่วนสีฟ้าน้ำทะเลก็จะเป็นออกส้มๆนะคะ ฟ้าส้ม แล้วก็สีเหลืองก็จะเป็น เอ่อ เหลืองฟ้า แล้วก็สีแดงจะเป็นเขียว <coughs> นะคะ จะเป็นแดงเขียวแบบนี้นะคะ สีแดงสวยมากลูกค้า นะคะ สีแดงสวยมากนะคะ ใครยังไม่ได้รุ่นนี้ไปนะคะ สามารถมาเก็บได้เลย ผ้าถุงจะเป็นเนื้อนุ่มๆ จะไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนไหมการบินไทยแบบนั้นนะ ที่มันจะแบบเงาๆ มันไม่เงานะคะ ลูกค้า มันจะเป็นแบบว่าเนื้อผ้าฝ้ายทอเลยเนี่ย นุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็อัดกาวแล้วนะคะ อัดกาวข้างในจะเป็นเนื้อนุ่มๆเลยนะคะ ไม่บาดผิวสบายผิวนะคะ รุ่นนี้เอวได้ตั้งแต่ เอ่อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก เลยนะคะ รุ่นนี้นะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครรับผ้าถุง หกร้อยห้าสิบ ได้เลยนะคะ ดูแบบเพิ่มเติมได้นะคะ แบบดาใส่แต่งตัวให้ดูอะไรเงี้ย มันจะมีหลายรุ่นมากนะคะ แล้วก็สีเทาค่ะ สีเทาก็สวยมากนะคะ สีเทาก็จะบอกว่าคือเขาเข้ากับ เอ่อ ตัวเสื้อได้เยอะมากๆจริงๆนะคะ ก็ เอ่อ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะข้าม